Hi Babiezinny นะคะ ช่วงคริสต์มาสเพื่อนๆ ไปฉลองที่ไหนกันคะ ส่วนซินี่มาที่นี่ค่ะ Lawry's The Prime Rib ตอนนี้ที่ร้านเขาเปิดเต็มระบบแบบ all day ทุกวันแล้วก็จองง่ายมากๆเลยค่ะซินี่สั่งเป็นคริสต์มาสเซตค่ะ เมนู appetizer แล้วก็ซุปต่างๆ ที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากนี้จะไม่มีขายแล้วนะคะ หลังจากวันที่ 25 เขามีขายแค่ 24 กับ 25 December นะคะ ซึ่งมันน่าเสียดายมาก ถ้าเขาทำทั้งเดือนซินี่ก็จะไปอีกหลาย ๆ รอบเลยค่ะ เพราะว่ามันอร่อยมากๆ ทุกเมนูเลยจริง ๆ ค่ะ ดูจากวิดีโอเพื่อนๆ ก็น่าจะเห็นว่ามันหน้าตาดีมาก แต่วันที่ 31 กับวันที่ 1 เขาจะมีขาย New Year Set หน้าตาในคอร์สก็จะไม่ใช่แบบนี้นะคะ เขาจะเปลี่ยนเมนูอีก แล้ววันที่ 31 เขาก็มีขายโต๊ะเขาดาวด้วยนะคะ ไหนใครจองไปแล้วบ้างขอเสียงหน่อยค่ะ คนที่ชอบดื่ม drink จริง ๆ แล้วมาดื่มอย่างเดียวก็ได้นะคะ ที่นี่เขามีไวน์ให้เลือกเยอะมาก จะเลือกเป็นขวดก็ดีหรือมากดที่ wine dispenser ก็ได้ มีแต่ตัวเทพๆที่สำคัญพร้อมดื่มทุกขวดค่ะ ใน part ของอาหารเรายังไม่จบนะคะ เดี๋ยวพามาดูmain course ที่มีขายตลอดกันค่ะ ที่นี่สั่งมาทั้งหมด 3 อย่างค่ะ จะมี prime rib รอบนี้เลือกเป็น Lawry's Cut ค่ะ 280 กรัมค่ะ หลายคนดูรีวิวจากหลายที่แล้วสงสัยว่าทำไมบางคนเขาได้